อย่าติ้ง
สิบนาทีผ่านไปแล้วพี่น้องแหนมหนังหมูเฮา
ก็เริ่ม
โอ้หอมคักพี่น้องบัด
จะเข้ากันละ หอมกระจุยกระจายละ
โอ้ยกะละมังก็บ่ได้หักขาเนาะกะละมังโดด
หอมคักพี่น้อง
ใจเย็นแม่ครับ
อ่าอีกกำลังเห็นแล้ว
นี่แหละครับเริ่มสิแขนอันตันละ มันคือหอมนะคุณแม่หำคือซิมจะแบ่งหน้าที่กันดีครับ
ไปพนัก
ผู้หนึ่งกอกเทถุงนวดเราก็กอก
พนักงานกวก
ครับ
มือเปื่อนมือคนเดียว
สม สมหนังหมูเนาะพี่น้องเนาะแหนมหนังหมู ครับเอาให้ย่ายบัด โอ้นี่แหละพี่น้อง หลังจากที่
ไว้
ห่อแล้วๆเนาะเอาแม่หำจับขึ้นมามึงจะก่อนทุกคนจะก่อนดู
นี่ค่ะ
เดี๋ยวห่อใหญ่ๆมึงนี่เหรอห่อสมเมียบังหำห่อตัวหัวนี่เหรอ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับแม่หำ
สวัสดีค่ะ
ว่างสะก่อนมีด
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนค่ะ
อันตราย เอาเฮ็ดหยังเนาะมื้อนี้
ไม่นี่ ต้องทำว่าอยากกินสมหมูว่าสั่น
สมหมูแหนมหมูเนาะ
แหนมหมูนี่แหละค่ะสมหมูบันเฮานี่แหละ
สมหมูแหนมหมู อันนี้ซีนสันเด้
เลย ไปตลาด
ซีนสันครับแล้วก็สิมี
ติด
ไขมันมีเอ็นมีหยังเนาะเฮาก็ลืบออก
นี่มีมาค่ะรีบออกค่ะ
ลืบออกซะก่อน
นี่
ซีนสันหมู
เอาสิเฮ็ดแหนมหมูเนาะหามเฮ็ดกินเฮ็ดกินนี่แหละค่ะพี่น้อง
แม่น เฮ็ดกินแซ่บๆขึ้นอยากไหมพี่น้องไปตลาดละพ่อไหม
อันนี้ออกก่อน
ไปพ่อซีนสันกับพ่อหนังหมูงามๆก็เลยคิดอยาก ก็เลยสิซื้อมาเฮ็ดแหนมเบิ่งซั่นเด้ เอาบัดนี้ลืบซะก่อนลืบออกซะก่อนลืบออกดีๆ เพิ่นก็มีบริการบดให้อยู่เด้แต่ว่าหันบ่บด สิเอามาหั่นเองเนาะพี่น้อง ครับ ลืบเอา ออกเบิดเลย เอามันเอา ขาบไขขาบเอ็นออกไปหมด
อินขาวๆข้างบนเอาเนาะเอาแต่เนื้อล้วนๆ
ครับ แม่นเอาแต่เนื้ออันนี้ก็ออกในแม่หำขาวๆ
หั่นเลยนะคะ
ก็ออกเลย
เอาไว้ไปทอดไปทอด
ถ้าเป็นทอดมักทอด เอาฟักฟักแม่หำฟัก
ฟักไปก่อน ใส่แล้วก็ฟักฟักไปก่อน
แม่นฟักที่แหลกๆจังหน่อย
นี่นะ
นี่พี่น้องหนังหมู เพิ่นก็ลวกมาให้และละระดับหนึ่งแล้วแต่เฮาก็ต้องมาลวกอีกเนาะพี่น้อง
ลวกสักก่อน
ลวกแล้วบัดนี้เฮาก็เอาไป พึ่งให้เพิ่นสีหมาดๆเด้อเสด็จน้ำดีๆเด้อพี่น้อง นะครับ เอาครับทางพี่คุณยายก็เขี่ยกระเทียม บางอันเราปอกบักตาล บักตาลกับหวานหวานแซ่บๆครับอันนี้ก็คืออยากเนาะพี่น้องเนาะก็เลยเฮ็ดสิเฮ็ดกินแซ่บๆนี่นะอ่ะอันนี้ก็เนื้อสันหมูเด้อพี่น้องเด้อ สันนอกสันนอก เนื้อสันครึ่งกิโลครับนี่แม่บังคับฟักแล้ว แล้วก็นี่ครับหนังหมู เห็นหนังหมูนี่ก็เลยคืออยากอันนี้เขาไปลวกมากเกือบสุกแล้วเด้อพี่น้องอย่าให้สุกหลายเด้อเดี๋ยวเป็นเปียคันลำบาก
แม่นค่ะก็รอเสด็จน้ำแล้วเนาะ
ครับเพราะเพิ่นก็ลวกมาให้เราเฮาระดับหนึ่งแล้วครับแล้วก็นี่
นี่เครื่องปรุงค่ะมีกระเทียมมีข้าวข้าวเหนียว
กระเทียมเครื่องปรุง ข้าวเหนียวครับ
ล้างน้ำไปแล้ว
ผงปรุงรสเนาะ
ค่ะแล้วก็มีเกลือ
นี่แหละครับสองผงเลยแล้วก็เกลือ เอาบัดนี้มาลุยกันแม่ครับ ครับกันนี่ครับผู้กำกับกับคุณยายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณยายเป็นผู้
ผู้ ผู้บอกสูตร
บอกสูตรสอนลูกสาวเล่านี่ครับ
ยาน ยานบ่แสบเลยแล้วมานั่งกำกับเอา
เรามานั่งกำกับเอาโทรศัพท์กำกับทางโทรศัพท์นะแต่ว่าพอยังไม่พ้นเฮ็ดดูล่ะพี่น้องเฮ็ดดูล่ะก็แซ่บอยู่ ครับอันนี้มาเบิ่งสูตรคุณยายมึงดู เอาโดนกินเทีย เนี่ยทำเราว่าเราอยากนี่แหละครับหนังหมูใส่ลงไปเลย
ส่วนผสม
เนี่ย หนังหมูนี่กิโลหนึ่งได้พี่น้อง ผู้ใดมักหนังหน่อยก็ใส่หน่อยเด้อใส่ครึ่งกิโลก็ได้ไอเนื้อข้อหมูไอเนื้อสันหลังหมูอัน ครึ่งกิโลครับ เดี๋ยวแต่ผู้มักเด้อเพนยังไม่พูดมักหนัง เอาเลยครับนี่คือกระเทียม
เทียมบด
สองส่วนบักใหญ่หนึ่ง
เอาเลยค่ะของโป๊ะหลุด
เอา กลมได้บ่
แมนมันพอดีแล้วนะ
เอาเอามีซ้ำนี่หนึ่ง
กะมาพอดีแล้ว
สองส่วนนี่แหละพี่น้องสองส่วนพูนๆนี่แหละ แล้วก็เกียร์เด้อพี่น้องเด้อ
เกลือ
เกียร์ขัวแม่บักหำนี่ ส่วนตัว ส่วนตัวพูนนี่พี่น้อง
สองมือนะ
ส่วนตัวเครื่องอันนี้เครื่องหนึ่งเด้อ
ครึ่งหนึ่ง
ส่วนเครื่องบ่กล้าใส่บ่สอง <laughs> อันนี้ผงปรุงรสพี่น้องเอาจะเครื่องซ้อนเนาะ
ผงนัว
ผงนัวเครื่องซ้อนเด้อพี่น้องเด้อ มาบาดนี้ อันนี้ผงปรุงรส
ของแซ่บ
ซ้อนหนึ่งพอดีพี่น้อง พอแล้วเนาะ
นี่ค่ะเอาเข่าค่ะ
เอา เอาเขามาจากซ้อนสองสองเอ็นสอง
สองช้อน
สองซ้อน
สองโซน
สีเอียบๆจักหน่อย
อิบอิบ
ครับเอาแม่หำบาดนี้น้ำเจ้า
เป็นหน้าที่แล้วแล้ว
แม่นเอาสองส่วนแถมนิดนึง
คั่นทุกอย่างเข้ากันค่ะว่าที่นี่
แม่นซิมได้เด้อพี่น้องเด้อคันแล้วเขาก็ซิมเมืองบ่พอหยังเขาก็ยังเติมไหม ผู้ใดมักหนังหมูหลายก็ใส่หลายผู้ใดมักหนังหมูหน่อยก็ใส่หน่อย อันนี้เฮ็ดกินเองพี่น้องคืออยาก เอาจับไว้กะละมังแลน
แล้วมาเฮากระเรียนเรียบทีนี้
คันให้เข้ากันเด้อพี่น้องเด้อคันดีๆพุ่นล่ะคันประมาณจัก ยี่สิบนาที อันนี้หนังอันมีแต่หนังส่วนมากที่เป็นหนังพี่น้องคือจะกินหนังเนาะ คันผู้ใดมักเนี่ยก็เอาเนี่ยใส่หลายผู้ใดมักหนังก็เอาหนังใส่หลายเด้อพี่น้องเด้อ
แต่เฮามักเฮาอยากกินอันใดหลายเฮาก็ใส่อันนั้นหลายได้เลยค่ะ
เมียน เมียนเมียน ขั้นบัด
อย่าติ้ง
สิบนาทีผ่านไปแล้วพี่น้องแหนมหนังหมูเฮา
ก็เริ่ม
โอ้หอมคักพี่น้องบัด
จะเข้ากันละหอมกระจุยกระจายละ
โอ้ยกะละมังก็บ่ได้หักขาเนาะกะละมังโดด
หอมคักพี่น้อง
ใจเย็นแม่ครับ
ค่ะนี่กำลังเห็นแล้ว
นี่แหละครับเริ่มสิแกนอันตันละ โอ้ยคือหอมมาคุณแม่หำคุณซิมจักคำเนี่ย
เอาซิมเบิ่งดูค่ะฮะ
จักตอนดู
จะซิมเบิ่งเลยเด้อค่ะ
เนาะ
ซิมเบิ่งซิมเบิ่งเฮาซิมได้แล้วค่ะ เป็นได พอดีบ่
เกียบเข้ม
เกี่ยวเกี่ย
ก็เป็นสละ
แม่นบ่แม่
แม่นแปะเค็มจักหน้อยเวลาเป็น
อือ
อืม
มาก็พอดี
เห็นบ่
ของกินแซ่บแนวกินแซ่บอยู่แปรเข้ม
แม่นแม่น
มันแปลเค็มจักหน่อยเวลาสมแม่แล้วว่ามันต้องให้มันเค็มมอยๆเพิ่นว่าเค็มมอยๆเวลาสมมาจังพอดีว่าซั่น
แม่นบ่
คันคัน
คันสั้นจนแม่นพอดีเลยนี่
แม่นคันคันบ่บ่มีติดเค็มเลยมันจะเป็นไงกับแม่
คันบ่มีรสเค็มจักหน้อยมันก็สิบ
มันสิส้ม่โอว่ะติ
สิส้มโอ
ส้มโอ
สมสุ
สมซูสมซู
ส้มสุ
สม
แสดงว่าพอดีพอดีมับเลยพี่น้อง
คันสมเจียวเรียวก็สิบ่นัวแม่นแล้วว่ะเอาบัดนี้
แม่น มันจืดหลายก็สิบ่แซ่บคือว่าแล้วเนาะ
เข้ากันแล้วเด้พอครับงั้น
ญาติบ่เป็น เอาคันอีกจักหน่อยแม่หำ
หน่อย
เริ่มสิเข้ากันแล้วเด้นี่
หน่อยเขาก็สิได้ห่อละ
เริ่มสิแขนอันตันแล้วพี่น้องมึงนี่เหลียว แขนอันตันนี่เป็นข้ามือก็ถือว่าพอแล้วพี่น้อง
แขนเหนียวดีละ
แม่น เอาไว้อุณหภูมิบ้านปกติเนาะพี่น้องเนาะประมาณมื้อเครื่องสองมื้อน้ำลด มันยังไม่พ่นน้ำดิบดิบเลยเด้บ่ให้ถือไฟเด้
<laughs>
<laughs> เอาหลังจากที่คั่นแล้วพี่น้องห่อบัดนี้ยัดบักพริกเข้าไปแม่บู๊ย
เนี่ยห่อ
บักพริกหน่วย ยำโป๊ะโลดเนาะบ่โป๊ะละละรุ่นนี้ นี่แหละครับห่อทีละห่อใส่พลาสติกเอาใส่ถุงยางเอา ถุงกรอบแก็บเขาบ่มีอัน ใบตองเนาะ บ่ได้หาใบตองมาไว้พี่น้อง นะครับตัดแบบนี้แหละแล้วก็เอายางมัดเลยเด้อพี่น้องเด้อ อีกสองมือนำได้
ให้พี่น้องเบิ่ง
นี่แหละครับงามๆแบบนี้แหละ
เอาลงมาข้างล่าง
อ่ะพี่น้อง นี่แหละครับแล้วก็หัดยางหัดเกี่ยวเดียวพอ นี่แหละพี่น้องเอา ยัดใส่ถุงแม่หำเจ้า
เอามาค่ะ
ถุงให้แม่หำก่อนพี่น้องเอ้ย แซ่บๆเหมือนกันเด้ออีกสองมื้อ เนี่ย อุ้ยแบ่งหน้าที่กันดีครับ
ไปพนัก
ผู้หนึ่งกรอกใส่ถุงนวดแล้วก็กรอก
พนักงานกวก
ครับ
มือเปื้อนอยู่คนเดียว
สม สมหนังหมูเนาะพี่น้องเนาะแหนมหนังหมู ครับเอาให้ย่ายบัด คุณ โอ้นี่แหละพี่น้อง หลังจากที่
ไว้กันห่อ
ห่อแล้วแล้วเนาะเอาแม่หำจับขึ้นมามึงจะก่อนดูก่อนจะก่อนดู
นี่ค่ะ
เดี๋ยวห่อใหญ่ๆมึงนี่เหรอห่อสมเมียบังหำห่อตัวหัวนี่เหรอ
<laughs> อย่ากินเองเนาะค่ะ
สมหนังหมูเนาะพี่น้องอืม
มักเงาใหญ่ๆไหมคะว่ามัน
บักของใหญ่เนาะเจ้านี่เนาะ บอกว่าเฮ็ดน้อยๆก็บ่เสียแล้ว
นี่ทอดอิ่มกินอิ่มไว้
เอา ก็เป็นอันว่า สำเร็จเดี๋ยวถ้าสิทอดกินพี่น้องบ่ทอดกินก็เดี๋ยวตั้งแต่อีกสองมื้อก็ได้
แม่นจังกัน
เอาบาดนี้พี่น้อง
อ่ะแล้วแล้ว
มื้อนี้ครับพี่น้องห่อบักใหญ่เลยห่อหม่ำห่ออีห่ออันแหนมหนังหมูแม่บักหำ
แหนม
โอ้ยข้อยก็หลงสนเนาะ
ห่อแหนม
ห่อใหญ่ๆบอกว่าเฮ็ดน้อยๆก็บ่เสีย
แม่นค่ะแม่ทำมัก
อืมแล้วมักของใหญ่เนาะ
มักห่อใหญ่ๆมันยังแซ่บจังพอดีค่ะนี่ค่ะ
นี่แหละพี่น้องเอาบาดนี้
กินเอง
อีกจัก สองมื้อเนาะ
จะสองมือค่ะพี่น้องเขาจะมา
สองมื้อจังมาซิมนำกันเด้อพี่น้องเด้อผู้มักสุกก็กินสุกผู้มักดิบก็น้ำรวด
ซิมน้ำกันแม่น แม่นค่ะ
น้ำดิบเลยพี่น้องแต่ว่าผมยังไม่พ่นน้ำดิบอย่างเดียวกินสุกก็ดีเนาะเพื่ออนามัยสุขภาพจักหน่อย
แม่นไม่ห้ามกัน แม่นไม่ห้ามกับมักทอดเดี๋ยวก็จะมาทอดซิมเบิ่งค่ะพี่น้อง
ครับ แม่น เอาไว้อุณหภูมิปกติเด้อพี่น้องเด้ออุณหภูมิบ้าน ผมอันกันเป็นแล้วจะเอาเข้าตู้เย็นไว้เนาะจึงได้กินได้หลายมื้อ
จ้าแม่นค่ะนะจะสองมือ
จะมาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้ออีกสองมื้อเด้อ เอาบัดนี้พี่น้อง สองมื้อผ่านไป อยากออกมีน้ำจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ น่าสิสมพอดีแล้วล่ะแต่ว่าบ้านพอยังไม่พูดบ่บ่ค่อยร้อนปานใดเด้อพี่น้องเย็น ครับอุณหภูมิบ้านสิเย็นแน่ ครับเอาป่านนี้ก็สิลองให้แม่หำแกะ สองห่อนี่เนาะสิเอาไปทอดเบิ่ง แล้วก็พอยังไม่พูดก็สิกินดิบนำเอาแกะไหมครับ
ถอดชิมเบิ่งกันค่ะ
แกะเลย แขนอันตันดีบ่แกะเบิ่ง
แขนอันตันดีแขนอันตันคือผู้เฮ็ดนี่ล่ะค่ะ
กันใส่แก่ฟ้า
<laughs> นี
ปานไอสาธิตบ่เอา
่
นี่ล่ะอู้ยแขนอันตัน
ค่ะ
เป็นก้อนดีครับพี่น้อง
ก่อนเด้อค่ะ
เนี่ย
คันคันแหนมเป็นดีขึ้นจังซี่ค่ะเนี่ยแข็งแข็ง
แม่นแขนอันตันเลย
ซี่ละค่ะ
เพิ่นสิบ่เละ
มันสิบ่เละมันสิบ่สุ
เพิ่นสิบ่สุ นี่ล่ะพี่น้องเป็นก้อนเป็นแขนอันตันจังซี่ล่ะ บ้า
ไปถอดซิมเบิ่ง
เอาไปทอดเมืองแม่หำบัด โอ้ยแตกบึ้มมื้อนึง
น้ำมัน
โดดหนีไผหนีมันเอาทอดไหมครับ
น้ำมันกระเด็น
โอ้ย โดดออกหนีไผหนีมัน
น้ำจับไว้ได้ครับ
มา จับไว้เด้อหำพะนะ
น้ำมันกระเด็นแล้ว
นี่แหละครับทอดเอาบักพริกออกก่อนเด้อเพิ่นสิแตก โอ้สุกแล้วจับออกไหมครับเอาจับจับกระทะให้
เออจับไปเลยมันสิกินดิ กินเข้า
นี่แหละพี่น้องงามๆสิครับ สุกแล้วสุกแล้วเอา ตักกระชิมบาดเอา เอาบัดนี้แม่ครับ
สุกแล้ว
เรียบร้อยครับพี่น้องงามๆเลย
วันนี้
นี่ครับ
เอามาซิม
อันนี้เอาเขาไปน้ำเด้อเจ้า
พอดีเราจะกินกับ
ยายไปหุงเขาอยู่เขาบ่สุกอันนี้ ปลาเข็งเดียวเดียวพยังไม่พ่นกินเหลือเครื่องหนึงพี่น้องเลยเอาไปทอดไหม อันนี้พยังไม่พ่นสิกินดิบเด้อพี่น้องเด้อ
นะซิม
ครับเนี่ยมาซิมน้ำกันเด้ออันนี้ดิบ
พอดีได้กินเป็นข้าวเที่ยง
ครับอันนี้สุก นี่ครับสุก
โอ้ยหิวแล้วล่ะพ่อหำ
พริกทอดได้พี่น้องพริกทอดกระเทียมเนาะกินกับ
ทำค่ะหอมเลยให้
เอาแม่หำตักนำ
ซิมซะเด้อหอมหลาย
เอาเลย นำพยังไม่พ่นสิเอาฟังดิบเด้อพี่น้อง นี่
นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องหอมครับ
ข้าวเหนียวก็บ่มียายลงหุงข้าวอยู่ข้าวเบิด
โอ้นี่เขากิน
สมแล้วได้พี่น้องเฮ็ดสูตรนี่ล่ะ
เน้นหนัง
ง่ายๆเลยพี่น้องนี่
นี่
ง่ายๆเลยเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดง่ายๆแซ่บๆ
กับกับกับกระเทียมหน่อยนึง
อืมครับครับ สองมือสมกำลังพอดี
พอดีค่ะ
อืมแต่คำยังไงดู
อืม
แซ่บป่ะ
ค่ะ
ข้อยก็ว่าแซ่บเติบอยู่
หนังปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บดีครับหนังเพิ่นนุ่ม
สมพอดีพี่น้องบ่สมแห้งพอดีเลย
หนัง
หนังกรอบกรุบๆ
หนังแล้วเหนียวนุ่มดีค่ะ อืม
เฮ็ดกินง่ายๆพี่น้องสูตรคุณยาย สูตรพี่ง่อย
หมักหมักพริกกับหมักพริกกับด้วยค่ะพี่น้อง กับข้าว เดี๋ยวลูกโดดใช่ไหมพ่อทำ
เอาแม่ของเจ้าเอาก้อนแม่ลูกโดด
เนี่ย
นำแม่ ลูกโดดใส่เข้าไป
<laughs> อื ม อืมพริกทอดอืม
น่ะใส่เข้าไปน้ำเนี่ย
เดี๋ยวกินก่อน
มับบุ้ย
อืม เอาไม่ได้ก่อนเนาะ อืมหักพอทำอะไรให้ไม่แน่เลย
มา
อืม
โอ้ยข่อยตัดหนังบ่ขาด
ไปปะ
ตัดให้แน่
มาข้างเจ้าเบิดคมแล้วจะทำ อืม โอเค
นี่พี่น้องใส่จังซี่เลย
โอ้คำไหนเดี๋ยวพลิกตามที่หลังกัน
หยิบเอาก็ได้ดอกบักพริกนี่หยิบมาหยิบมา
แม่ ไปรถ
เออนี่
สอนเพื่อกันเลยจ้ะ
กระเทียมมาหน่อยเนี่ย
อืมจัดไป
นี่แหละพี่น้องแซ่บๆแซ่บๆเลยนี่นี่ สองมือพอดีกินแล้วพี่น้อง
อืม คำตาสวดพอคำ อืมเป็นได้บ่นี่ ควันหูควันหูบุยบุย
แซ่บ แซ่บ เดี๋ยวมันพริก มันพริกนี่ทอดแล้ว
อืม แซ่บค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นอันว่าสำเร็จเนาะค่ะเฮาเฮ็ดแหนมแหนมหนังหมูส้มหมูค่ะเฮ็ดไว้ถ้ากินกันเองก็สองมื้อเนาะพอทำเนาะได้กินเนาะ
แม่น
นี่ก็สำเร็จแล้วก็มาทอดชิมเบิ่งล่ะค่ะ
สองมือ อากาศร้อนหลายกับมือเครื่อง
แม่นค่ะ อากาศร้อนหลายเฮาก็จะมื้อเครื่องเพราะเฮาส้มพอดีกินนะคะ
ผมที่ว่างขัวลงเนี้ยนี่ก็ที่ว่างเดือนหนึ่งแล้วจึงได้กิน
<laughs> คันคันเฮาเฮ็ดแล้วเฮากินบ่เบิดคันส้มแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เด้อค่ะพี่น้อง
แช่ตู้เย็นไว้เนาะ
มันจั่งบ่สุบ่บ่ร้อนบ่โอเกินไป อันนี้ก็ได้ชิมเบิ่งแล้วแซ่บอีหลีสูตรนี้ลองเฮ็ดลองชิมทำตามเบิ่งได้เลยค่ะพี่น้อง
โอ้ยในเด้ เขาบ่สุก
นี่กินข้าวเจ้าไปซะก่อนพอหำรอข้าวนี่เนี่ยกิน
เอาเป็นอันว่าสำเร็จ
อันนี้ก็สิได้ ลาพี่ลาน้องไปก่อน
ครับฝากคลิปไว้เด้อครับพี่น้อง
แม่น
ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พ่อคำกับแม่คำได้เด้อครับมาเป็นกำลังใจเนาะ
แม่นค่ะ แม่นส่งกำลังใจให้กันคือเก่าแหละค่ะ
อ่ะ ครับผม ขากล้องก็สั่นอยู่เดือดเดือดอยู่ข่อยต่ำ
<laughs>
สำหรับคลิปนี้ไว้ก็นี่ครับพี่น้องสวัสดีครับผม เอานำต่อไหมครับ
กินเลยเด้
เจ้าว่าถาเขาบ่กินซะจานหนึ่งข่อยสิหาข้าวเหนียวดอก
<laughs> นี่เด้มีอยู่